สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มา คั้นส้มผักกันนะคะพี่น้อง ผัก 1 กิโลกรัม ต้นหอม 1 กิโลกรัม เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ ช่วงที่คั้นนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ ช้อนพูนเลยค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ช้อนพูนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ คั้นเลยค่ะพี่น้องขออนุญาต ไม่สวมถุงมือนะคะ FC ค่ะ เพื่อความสะดวกในการคั้นค่ะ นี่ค่ะ มันบอกคัดค่ะพี่น้อง คั้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คั้นส้มผักเด้อค่ะพี่น้องเด้อคั้นส้มผักคั้นส้มผัก สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ คั้นไปเลยค่ะ คั้นให้น้ำเขียวๆออกด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คั้นให้น้ำเขียวๆออก ให้น้ำคิวออกค่ะ นี่ค่ะ คั้นไปเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ ใส่แหงจากน้อยด้วยค่ะพี่น้อง ใส่แหงคั้นลงไป นี่ค่ะ ปึ๊บ บีบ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 คั้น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  นี่ค่ะ คั้นให้แม่กินค่ะพี่น้องแม่ขุมพันมักส้มผัก นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คั้นให้น้ำเขียวออกเด้อค่ะเด้อ คั้นส้มผัก ผักต้นหอม 1 กิโลกรัมใส่ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะช้อนพูนเลยค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นน้ำเป็นคิวๆออกก่อน นี่ค่ะ โอ้ อ่อนนุ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะ ใส่น้ำ เข้ามานะคะพี่น้องใส่น้ำเข้ามา เอามาดูนะคะ FC ค่ะ ปั้นใส่เลยค่ะนี่ค่ะ ปั้นน้ำออกแล้วก็เอาใส่เด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่ค่ะ เฮ็ดง่ายง่ายเด้อค่ะนี่ค่ะ ปั้นน้ำเขียวๆออก เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำ ข้าวมาลงไปเด้อค่ะพี่น้อง ปึ๊บ ต่อไปก็ใส่น้ำข้าวมา ใส่น้ำข้าวมา หรือว่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำแช่ข้าวค่ะ น้ำแช่ข้าวเหนียว ใส่ลงไป1 ลิตร 1 ลิตรค่ะ FC ค่ะ อันนี้คือ500 มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ500 มิลลิลิตร 1 มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย1 ช้อน เกลือ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าค่ะ นี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้ากัน ช่วงนี้เราก็ใช้ทัพพีค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ผสมให้เกลือละลาย คำพันใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าเกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคั้นส้มผักคำพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันอร่อยอร่อยทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ FC ค่ะ แซ่บเลยค่ะ บอกสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงที่คั้น เกลือ2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะ คั้นเสร็จเรียบร้อยบีบน้ำเขียวๆออกแล้วค่ะเด้อ แล้วก็นำมาใส่ภาชนะ ที่สะอาด แล้วก็ นำผักที่เราคั้นเสร็จลงไป เทน้ำข้าวมาลงไปค่ะ หรือว่าน้ำแช่ข้าวเหนียว ลงไป1 ลิตร เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำตาลทรายลงไป1 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอดีเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แซ่บเลยค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ ทานไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกับคำพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ